And yo, Don smoking strong out of bomb. What the fuck? And I'm trying to make this song. Hey, hey.
เขาเล่นยากจัดเลย ไปหนึ่งไปหนึ่ง
เอาเลยปะ
โอ้ยหินแตกหินแตก
เอาว่ะ
เฮ้ยเชี่ย
เอานะทุกคนเฮ้ยมันเหมือนอยู่ห้องเลยว่ะ
หัวแตกหัวแตก
ตาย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 แล้ว
ไปหนึ่งไปหนึ่ง ตายตายตาย
เออ
โดนโดนโดน ตายหนึ่งตายหนึ่งเหลือตัวเดียวแล้วเหลือตัวเดียวแล้วเหลือตัวเดียวแล้ว ตาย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 มาดึงพี่หน่อยพี่ล้ม
I think the sky's falling. It's not the rain coming down. The word is finally over. I gone broke in my crown. There's ashes and there's wreckage of our lost little town. There's nothing left here now. The walls were so strong, they stood for so long. How could I be so wrong? Kingdoms fall, empires break. The gold, the power, the price we pay.
ทำบ้านทำบ้านเลย ทำบ้านเลยทำ บ้านเลยทำบ้านเลย อย่าเพิ่งนะต้องวางเตียงก่อนวางเตียงก่อนต้องวางเตียงก่อน
Now or never
พี่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเล่นเท่าที่เล่นได้ มาพี่รีบิวแล้ว เอากดบิวก่อน มาสร้างบ้านก่อนตรงนี้พี่นัทผมมีบิวอยู่แล้วตรงนี้ สร้างบ้านตรงไหนนะ
สร้างผิดกันดิสร้างผิดกันดิ
โอ้ใครวางเตียงวะเนี่ยอ๋อติด
ใช่
เฮ้ย
เอาดิเอาเลยไปก่อนไหมมายิงเลย
ตายแล้วมันมาแล้ว
วางกล่องยังอ่ะวางกล่องยังอ่ะ
มาขับหอกลับมาบ้านไม่หอใครวะ
ยิงบิวยิงบิวไปเลยป่ะบิวเหล็กอะบิวเหล็กอะ
เฉยเลย
เฮ้ยมันยิงบ้องมาระวังนะ
ตายนะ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 
ฮอตกเหรอฮอตกเหรอ
ก็มึงช่วยยิงบิวให้หน่อยดิ บิวเหล็กอะบิวเหล็กอะเราได้ยึดบิวมันด้วย
นิดนึงเต้ผมคือเราคนพี่
ไม่หมดแล้ว
เออ พังยังบิวอะ
ถล่ม
ก็ยิงเห็นแล้ว หลังหรือเปล่า
ใครขับฮอข้างบนอ่ะใครขับฮอข้างบน
ไปล่วงในบ้านมันนะพี่
โอเค
เข้าไปข้างล่างเลย
ถล่มเลยถล่มเลยถล่มเลย
เราเอาบ้านหมดเลยพี่
ระวังป้อมปืนนะเว้ย
เตียงผมมี10เตียงผมมี10เลยละ
เนี่ย M2 ล็อกตัว
มี บิวมันจะ
ใช่เหรอมันสนใจฝั่งนู้นอยู่สนใจฝั่งนู้นอยู่
ได้
ล็อกซ้ายล็อกขวาด้วยมันมาซ้ายขวาได้อย่าลืมมันมาซ้ายขวาได้นอกทะเล
วิ่งมาเห็นวิ่งมาตรงมัน สวย
น้องเอ้ยยิงบ้องไปยิงบ้องไปเรื่อยเดี๋ยวพี่ล็อกซ้ายให้
เหลืออะไรบ้องไฮเหรอ
ลูกใช่พี่เหลือลูกไฮ
คนบ้าน
พี่
ต้องเผื่อ เอาเลยยิงตรงที่มันอยู่อ่ะ
ครับเอาเอ้ยใครมีที่โฟเอาที่โฟแปะดูขวาเลยนะ
พี่จะแปดตีโฟแปดตีโฟแปดตีโฟเอาบิวเออโอเค
แน่
เดี๋ยวรอ มันเล็งได้ป่ะไอ้มัน ได้ป่ะ
เดี๋ยวพยายาม
กดบิวยังกดบิว บิวแตกเลยโอเค
รอก่อน
จอดได้พี่จอดได้
หันเล่นเราหันเล่นเรา
ไม่เห็นจริงก็ต้องไม่เห็นไม่เห็น วางกำแพงเยอะวางกำแพงเยอะ
เดี๋ยวเลือดน้ำย้อนหลังพี่
กำแพงซ้ายปิดแล้ว
จ่อไปจ่อไปจ่อไปเราจ่อไปเรื่อย
ไม่มีผ้าแล้วอ่ะ
ไม่เป็นไรพี่
ดูซ้ายด้วยนะคนในบ้านดูซ้ายไว้นะ
ผมถอดหมวกดีกว่ามองไม่
ๆแล้ว
เล็งไปตรงจุดพวกมันเนี่ยเล็งต่ำไม่โดนหลังคาบ้าน
ได้พี่โอเค
บ้านมันเริ่มพังแล้วบ้านมันเริ่มพังแล้ว
ได้ครับ
ไปอะพี่
ให้มันเอ๋อ
ไม่ทำแปลงดีนะ แปลงดีที่นะ
ยิงได้ยิงได้ยิงได้ยิงเลยยิงเลย
เอาไฟน้ำ ดับ
ขนาดนี้น่าจะได้
ชิดได้ไหมชิดได้ไหมชิดได้ไหม
พี่ไปวะ
ล่วงอีกแล้ว
อะไรวะ คือบั๊กเหรอวะ
ตาย
ตายเหรอ
ตายพี่
เหี้ยแหลกจัด
เหลือเหล็กให้ตรงเห็นเหล็กหายแล้วเห็นเหล็กหายแล้ว
ฟังพี่นะฟังพี่นะขวาเคลียร์แล้วกำแพงปิดหมดต้องห่วงขวาตอนนี้ห่วงซ้ายอย่างเดียว กำแพงปิดบ้านซ้ายปิดเลย
พี่บอลยาป่ะพี่บอล
ไม่เป็นไรพี่ไม่
ไอ้มัน ปิดแล้วว่าเราเจาะบ้านไปเรื่อยดีกว่าว่ะเฮีย
เจาะบ้านมาเลยเจาะบ้านหาเตียงให้เตียงมันแตกอ่ะ
เรามี
มีให้เตียงมันแตกให้เตียงมันแตก
ลูกว่างหมดแล้ววะใครมีอีกวะ
ผักดีกว่า
แต่พี่ครบ
โอ้โหโดนคนเนื้อเสียงเนื้อคนก็สุด
นี่หอ
ยิงบิ้วยิงบิ้วยิงบิ้วซ้าย
พี่ทามมีบ้องอีกปะ
พี่มีอยู่พี่ไม่อยู่พี่ไม่อยู่
ดับไปดับเลย
เตียงพัง เตียงพังเตียงพังฮัลโหลเตียงพังเอ้ยเอาที่ไหนเตียงอ่ะบ้านอ่ะมันแข็งมาก
นี่อัพบ้านดิอัพบ้านดิ
โอ้
เยี่ยบ้าน
เตียงพังแล้วแข็งมาก
เอาเตียงผ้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 า
อุ่นแล้วอุ่นแล้ว
ซ้ายแตกระหว่างกำแพงได้ป่ะ
ได้วางได้
วางกำแพงแล้วนอกจาก ขยับเข้ามาอีกได้นะ
ได้ครับ
แต่กำแพงเหลืออีกวางอีก เข้าไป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 แจ็คอยู่ตรงนอกกี่เลยทุกคนมาอยู่ตรงนอกกี่ ตรงบ้านพี่เห็นบ้านตรงบ้านพี่ขยับมาอีกขยับอีก
ข้างบนไม่เห็น
ก็ปืนมันดับจังวะ
พี่ปิดกำแพงแล้วพี่ปิดกำแพงแล้ว เล่นเลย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 
ผมทำอะไรไม่ได้เลยว่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
พอพี่ก็ได้นะพี่ป้อมปืนมันพังนะ
ลูกี้
ไม่แอบตรงบ้านมาเออสวย
ลูกี้มีลูกบ้องปะลูกี้
ไอ้ป้อมปืนมันพังหมดแล้ว
เออสวย
ป้อมปืนมา
พี่อยู่ข้างบนแล้วพี่อยู่ข้างบนแล้ว
เพิ่งเข้าไปนกเกียเข้าไปนกเกียเข้าไป เข้าไปอย่าเข้าไปอย่าเข้าไป จ่องเดียวจ่องเดียว
ผมล็อกให้ผมล็อก
หามันที่มันอยู่ไหนตอนนี้หามันอยู่ที่ไหน
ไปอยู่
อยู่ชั้นสาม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 
เข้าไปเดี๋ยวเราเสียหมดเดี๋ยวเราเสียหมดทิ้งบ้องเดียวก่อน
ผมล็อก ล็อกทั้งออกซ้ายขวา
ผมไม่มียาวอ่ะ
พี่เจอ
เอ้ยเอาบ้องเอาบ้อง
พี่ได้
ผมใครยิงอะไรใส่ผม
ผมลึงอยู่ผมลึงอยู่
ต่อตอนนี้คือฟังพี่นะถ้าเราเข้าไปชิดบ้านแล้วมันลงมาเก็บศพเพื่อนอ่ะมันจะเล่นยาก เนี่ยยิงจากข้างนอกให้หมดก่อนถ้าเพื่อนบ้องยังไม่หมดอ่ะยิงไปก่อน เข้าไปในบ้านมัน
อีกคุมข้างบน
แต่มันเพื่อนตอนนี้มัน ยิงไปก่อนบ้องยังไม่หมด
มีลูกหายปะ
ยิงอัดคนไปคนอยู่ไหน
พี่ทามขอยาหน่อย
ขวาขวาขวา
พี่มีวะยาหมดวะ
พี่มีลูกบ้องหายปะพี่มายิงมันโดนทางนี้ได้นะ อ๋อตายแล้วเหรอ
พี่เหลือบ้องธรรมดา
เฮ้ยป้อมปืนมันดับหมดแล้ว
ข้างบนพี่ ใครถือป้อม
พี่ทามป้อมปืนมันดับแล้วโต๊ะสามเห็นโต๊ะสาม เฮ้ยผมเจอบิวพี่ทามผมเจอบิว ผมเจอลูกไฟผมเจอล็อกเก็ตผมเจอล็อกเก็ตแต่ผมเอาออกไปให้เล่น
ออกมาออกมา
เป่าในบ้านเป่าในบ้านเป่าในบ้าน
มันอยู่นี่มันอยู่นี่พี่ยิง
พี่ทามผมเอา rocket ไปแล้วพี่ทามผม
ต้องมา
นี่กล้องในกล้องในกล้องเดี๋ยว
เอามากล่องหน้าบ้านมาแล้วยิงต่อ
นี่ผม drop แล้วผมในกล่องในกล่องเดี๋ยวเรายัดบ้องไฟเลย
มายิงบ้องต่อมาออกมายิงบ้องต่อ
นี่เดี๋ยวโยนบ้องไปนะเดี๋ยวโยนบ้องให้
พี่ยิงผมมาผมยิงผมจะเตียน
เดี๋ยวโยนให้โยนให้โยนให้
กูตาย
เก็บได้บ้างเก็บได้บ้าง
ได้บิวยัง
ไม่
ฟังนะตอนนี้ทุกคนไม่ต้องกดบิวตองเล่นบิวคนเดียวเลย
ไม่ผมยังไม่ได้พังบิวเลยผมเอาลูกบ้องบอกออกไปข้างนอก ตรงกระแพงประตูอะ
ยิงต่อบ้องมันมายิงต่อ
ท่านยิงได้นะพี่ท่านยิงขึ้นได้พี่
เฮ้ยเหมือน
พี่ชาเตียงให้
มันเห็นคนตรงเตาเฮ้ยผมล้มแล้วกี่พี่ล้มไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรยิงไปยิงไปยิงบ้องไฟอาจจะเยอะเลย
ผมเล่นรอบหน้าเข้าได้นะ
ผมพังบิวเลยนะงั้นผมพังบิวแล้วพี่ทาม
แล้วต่องบล็อกเลยบล็อกเลยแล้วปิดซ้ายปิดซ้ายแล้วเจาะตรงกลางเดียว
เฮ้ยผมเอาลูกบ้องไปเพิ่มแถวสองแถวสองแถวสองแถว
มาเอามาเสิร์ฟเอามาเสิร์ฟ อุ้ยโป๊ะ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 
เฮ้ย
ตาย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 
ผมลูกบ้องมาให้ผมบ้องมาให้ นี่ลูกบ้องในกล่องลูกบ้องในกล่องสองแถวสองแถวสองแถว
ยิงต่อยิงต่อไป
ตายตายมัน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 ตาย
สวย
ผมคุมรอบวันนี้พี่ผมคุมรอบทัน
เฮ้ยเอาป้าปืนมาวางได้นะผมว่าตรงเนี้ยลองดูดิมีบิวป่ะเอากำแพงมาวางอะ
ดูกดปะ เออสวยสวยต้องกิน
ตรงนี้เฮ้ยตรงนี้ไม่มีบิวตรงนี้ทำเป็นบ้านเราได้
เฮ้ยไม่ต้องยัดบ้องเข้าในแล้ว
โอเคนั่นหยุดนั่นหยุดนั่นหยุดยิงบ้องก่อนนั่นหยุดยิงบ้อง
ผมว่าเจาะขึ้นบนดีกว่าเผื่อตีได้เตียงพี่ทาม
เจาะข้างบนเลยตองไป งัดขึ้นงัดขึ้นงัดขึ้นงัดเหล็กขึ้นไปเออสวย
ลูกบ้องในกล่อง
ยิงไปครับ
ใครมีลูกไฟอีกปะ
นี่มันแขนโปรจริงๆเลยเนี่ยโคตรมันเลย
เฮ้ยมันยิงบ้องอัดมาเหรอ
พี่วิ่งใครวิ่งขวา
เอาป้อมพี่นัทเอาป้อมปืนมาวางตรงนี้ได้ปะ
ไป
มีเหล็กหายใครเอาเหล็กหายไปไหน
เฮ้ยยังไงสวิกป้อมปืน ไม่วงจรไฟฟ้าพังแล้ว สวยสวยสวย
โลกี้อยู่ไหนอยู่ไหนเตียงอยู่ไหน
ไอฮอเล็กนี่ผมขับขึ้นแบงค์บนได้ปะ
ได้พี่ได้
เว้ย
เละเอาให้เละ
แค่ต่อเด็กไฮไงพี่นัท
เฮ้ยไอ้เหี้ย โดนกีโดดข้ามพอดี
M2 ซ้ายข้างล่างยิงบ้องอัด M2 ซ้ายข้างล่างยิงบ้องอัด
เฮ้ย M2 เตาเหรอ
ต้องแต่เอาบ้องยิงอย่าเอาอย่าปืนงัดมันเป็นโป๊
อยู่ไหนอยู่ไหน
บ้องพี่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 
ตายแล้วดิตายแล้วดิ
เออตายแล้วสวยเออปืนมันมาอย่าให้มันเล่น คือถ้ามันได้บ้องเมื่อไหร่แล้วมันยิงอัดเราเราอาจจะตายกันต้องระวัง
เฮ้ยผมว่าเคลียร์แล้วว่ะเฮ้ยขวาขวาขวา M2 ขวา M2 ขวาตรงน้ำอ่ะ
ครับครับไปแล้วครับอยู่ใส่ในกล่องให้
ต้องมีคนมาดักต้องมีคนมาดักว่ะว่า
มาเอาบ้อง
ถือบ้องดัก
ไอ้เชี่ยตอนนี้คืออ่ะไอ้เชี่ยแม่ง
ไม่ใครจะได้ป้อมปืนต้องเอาไปต่อเองนะเนี่ย
ไม่พี่นัทไปต่ออะไรปะ
ดูตรงไหน
ครับได้อยู่นี่
เฮ้ยนอกบ้านเหรอ
ไอ้เหี้ยแม่งมันยิง
นอกบ้านนอกบ้านนอกบ้าน
บ้านตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
ตัวนึง นั่นเตาตัวนึง
กำลังชุบกำลังชุบ
อยู่รอบนอกตัวนึงนะอยู่รอบนอกตัวนึง
พี่ตายแล้วนอกรอบนอกตายบอลอย่าเพิ่งตองรอสามคนเล่นพร้อมกัน
ตายตายผมอัดบ้องตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
ออกไปเนี่ย
ไอ้บอล
ยิงไปเข้าไปเลยตองยิง
ผมลูกบ้องหมด
ที่พื้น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 
ไม่ผมเก็บเชิง
หรอป้อมปืนวางไว้ไหน
วางทางเข้า
ตรงทางเข้าเลยพี่
หาเตียงมันชั้นล่างดิ
ยิงวะ
เผาอยู่พี่ผมเผาอยู่เผาอยู่
บ้านข้าวเว้ย
เต็ม
เพิ่งดูของเพิ่งดูของหามันก่อนมันอยู่ตรงไหน
เอาปืนเอาปืนออกไปเอาปืนเอาปืนออกไปให้หมด
เอาปืนออกไปเอาปืนออกไปเออสวย
ไอ้พี่ตายอีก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 
ดูเลือดกูดิ
ไฟไหม้
โอ้โหลูกบ้องใครเนี่ยลูกบ้องเป็นแถวเลยอยู่ตรงศพหน้าเตาอ่ะพี่ทาม
เอามาเอามาเอามายัดกล่องเอามายัดกล่องเฮ้ยรองเท้าเสื้อเก็บมันได้จริงแต่บ้อง
เนี่ยอยู่ตรงเตาน่ะเต็มเลย
แต่บ้อง กำแพงมาปิดเอากำแพงมาปิดในบ้านเราได้ปะ กดบิวแล้ว
เราได้บิวมันยังมาพี่
ได้แล้ว
ได้นี่
เฮ้ยมากดปั๊มปืนมากดปั๊มปืน
ไหนป้าปืนตรงไหนป้าปืนตรงไหน
ปีกพี่นัทพี่นัทขยับอีกขยับป้อมปืนอีก
โอเคโอเคโอเค
มากดปั๊มปืนมากดปั๊มปืน
มันไม่ได้โนกิ
จะมีอีกเหรอ
ตอนนี้ทุกคนมากดป้อมปืนมากดป้อมปืน
อย่าไปไหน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  ฮะ
เหยียบไปข้างหน้านี้ไม่ได้เหรอพี่นัทเออเนี่ยตรงเนี้ย
เปิดประตูใหญ่แล้วเปิดประตูใหญ่แล้ว โดนโดนมันล้ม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 
ต้อง ไม่บึ้มดีๆ
ไม่ให้พังให้หมดไม่ให้พังให้หมดบอก
ได้บิวได้ดีสอง
เอาบิวไม่มีไม้อะใครมีไม้เอาบิวมาวางดิ
อยู่ตัวกูอะ
บิวเดี๋ยวพี่หาก่อนเพื่อพี่เหมือนเห็นไม้แป๊บ
กูตัวกูตอนแรกอะมีคนเจ็บแล้วมั้ง
ฮัลโหล
ผมขับมาก็ได้
กดป้อมปืนหมดยัง
กดเลยพี่ ฟังกดป้อมปืนหมดยังกดยัง
กดแล้วพี่กดแล้วกดแล้ว
ติดเลยพี่นัทติดเลยไม่มีคนตอบติดเลย
โดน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 เผาไฟเผาไฟเผา
พี่ว่าเตียงมันอยู่ในซ้ายว่ะ
พี่นัทติดป้อมปืนก็เดี๋ยวผมเปิดเองผมเปิดเอง
ข้างในลึกข้างในลึกข้างในเห็นไหม ยิงไปเออกดไปเลย ในลึกซ้ายเอาให้หมดให้เหลืออย่าให้เหลือ
ผมว่ายิงไฟเผาไปทั้งหมดเลยดีกว่า
ซ้ายซ้ายซ้ายฉันยิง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 
เฮ้ยระเบิดฉันยิงดิ
ยิงซ้ายยิงซ้าย
ฉันยิงดิ
บ้องยัดแล้วบ้องยัดแล้วบ้องยัดแล้ว ผมยิงลูกไฟให้ผมยิงลูกไฟให้ ผมมีพี่ทามผมมีเฮ้ยเปิดป้อมปืนดิเปิดป้อมปืนดิ
อยู่กลางหันซ้าย
จะต้องเปิด
ใครไม่
ยังไม่กดอีกสองป้อม
ไม่มีป้อมเดียวย้ายแค่ย้าย
โทษโอเค
ไม่ได้หรือวางไม่ได้ต้องไปวางข้างบนใครมีบันไดปะ
พี่มี
โทษหน่อยพี่ขอโทษบอกโทษโทษได้เดี๋ยวผมแปะ
นี่ C4 เหรอ
พี่แปะ C4 ได้ปะ เดี๋ยวพี่ชุบหน่อยชุบหน่อยชุบหน่อย
มันไดิ
พี่บอลชุบกับพี่บอล
เฮ้ย
เฮ้ยโ
ตบบันไดดิฮัลโหล
บันไดอยู่นี่บันไดอยู่หน้าตอนนี้บันไดนี่อันนี้
ไพต้อนมาหนีไอ้ไม่ต้องตามไม่ต้องตามไม่ต้องตามเราเล่นตรงนี้เนี่ย
ไป
เรา
เห็นไหมที่กังหันลมทางซ้าย
เฮ้ย ตาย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 ตัวในบ้านตายตัวในบ้านตาย
ในบ้านตักหนึ่งอันนี้เพื่อนกูไม่ได้ยิงเพื่อนล้มใช่ปะ
เฮ้ยเอา M2 ใส่ป้อมก็ได้นะ
ถอดกางเกงนะเพื่อนไอ้ตอนนี้ก็ถอดกางเกงนะพี่
หมดอย่างว่าเตียงมันดูดิเฮีย
เปิดประตูลิฟต์เปิดประตูลิฟต์
โคตรรวยพี่
ไม่ได้ยิงไม่ได้ยิง
ตอนนี้เจอปืนเก็บปืนเอาออกมาก่อนเนี่ยมันยิงปืน
ตาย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 
สวยเตียง สวยสวย
ไอ้อยู่ขวาอยู่ขวาอยู่ขวาตรงป้อมปืนขวา
จะไม่มีลูกบ้องแล้ว
ขวาป้อมปืนขวานะป้อมปืนขวานะ
หาเตียงมาดินี่ตอนนี้สเกลหาเตียงสเกลหาเตียงมัน
เอาเยอะ
เอ๊ยาวผมไม่มีเลยอ๋อ
ยาพี่ก็ไม่มีใครครับ
มันอยู่ซ้าย
ต้องให้คนครับยามาเสิร์ฟอะ
เฮ้ยมีคนตรง
พี่ไปให้ยาพี่ไปให้
เจอค้อน
ไอ้ M2 กระสุนมันโลนะ ในป้อมอ่ะ
มีใครมีเป็นปะต้องทำคนว่ะไม่ต้องยึดพึ่งบิวอะต่อ
กระสุนผมใส่กระสุนผมใส่แล้วพี่เอกเปิดเลยเปิดเลยเปิดเลย
อุ้ยเละครับผม
ไปเอายาให้
คลิปนี้ไปทำดักคลิปนี้ไปทำดัก
อยู่ไหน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 
รู้ตัวนะเว้ยมันรู้ตัวก่อนนะเว้ย เฮ้ยเตียงนี่ไงเจอเตียงแล้วเตียงเล็กเตียงเล็ก พังเลย
เต็มท้ายมาแล้ว
ที่เหลือก็ยิงดักนอกบ้านยิงดักนอกบ้าน มาได้ไปทางบ้านผ้า
หาปืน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 
ปืนมัน
ไอ้ตาย
สวยขวาบนนะเป็น
นี่ไงเตียงอยู่บนบ้านเตียงอยู่บนบ้าน บนหลังคา
ตายแล้วตายแล้วเต็มหมดแล้วเต็มหมดแล้วเต็มหลัง
หลัง
มีบ้องอีกป่าวะ
ป้อมปืนมาดักทางบ้านเล่าพี่ทาม
เสือปะ
ได้ดู3กระบอกได้4กระบอกได้ดู4กระบอกได้ลูกบอลแถวนึงได้ลูกบอลแถวนึง
ไหนไหน
ที่ไหนเนี่ยเพิ่งเอาออกจากตู้ดิ
ไม่
ดักกล้องไว้ดัก
ชุดเดฟอยู่ชุดเดฟเนี่ย
ไอเคที
ไงเมื่อมาทำไมนี้ออกไปเบิ่งก่อน
โอ้ยคอมมานเนนต์กล่องนี้คอมมานเนนต์พี่ทามไปหน้าดูดิ
โอ้
นี่ฝั่งโอ้ ไฟเป็นล้านไอ้เหี้ยแทบเป็นล้านเลยคอมมานเนนต์ฝั่งเนี้ย
ไอ้ผมว่าบางทีถ้าลูกบ้องอยู่ในกล่องนะถ้าสอบมันพังมันก็หายนะพี่
ใช่ปะ
ไม่หายไม่หายกูขนมาหมดแล้วผมขนมาหมดแล้วขนหมดแล้ว
ไม่ได้พัง
ปืนบุ๋งมันแถว
ผมเล่นต่อยนะประตูไหนพี่ดูผมเล่นต่อย
เออไปถ่ายรูปก่อนเราไปถ่ายรูปก่อน
ไม่ต้องถ่ายยิงให้หมดเลยเหี้ยถล่ม
เดี๋ยวโยนคัดแต่ของดีๆให้เด็ก
ๆผมว่า
เอ้ยอยู่ว่าอยู่ว่า
ไม่วอนมันเป็นโปรอยู่ที่กับมัน
แล้ว
กูว่าแล้ว
รอหัวเลย
แล้ว